เวลานั่งบนรถเนี่ย จะชอบมองดู บางทีในป้ายรถเมล์คนนั่งคอยรถเมล์พวกฝรั่งก็จะมองแต่ในสองคน เขาอ่านหนังสือนิ่งเลยหมู่เฮาเห็นเป็นปกตินี่ตามหัวลำโพงตามหมอชิตไปดูฝรั่ง นกแต่ฝรั่งขี่นกนี่เมาเหล้าเมายาเตะหมาอยู่นั่นนี่ ไอ้ฝรั่งขี่นกขี่หนูนี่ แต่ว่าไอ้ฝรั่งของแท้เนี่ยเขาศึกษามา นั่งถ่ารถเมล์ก็อ่านหนังสือจนโอ้ยหมุนหัวห้ามได้ ของเฮาเนี่ยเอา นี่เขา ยูเนสโกเขายังทำเขาทำตัวเป็นทางการ เพราะว่าผู้สนใจการศึกษาเนี่ยเอาเพียงหนังสือพิมพ์อย่างเดียว ของฮ่องกงเนี่ยร้อยละ 72ญี่ปุ่นร้อยละ 57.2 เกาหลีใต้ร้อยละ 40 สิงคโปร์ร้อยละ 36 มาเลเซียร้อยละ 14 ของไทยสนใจร้อยละ 3เอาของมันที่ไหน อันมาเรื่องสิคิดเรื่องสิเล่นโอ้ ขับรถมาร่วมขบวนกันบางทีก็ เป็นสงคราม เมื่อเรามีวัฒนธรรมไม่เรียนอย่างนี้มันจะไปศึกษาตลอดชีพได้ยังไง ก่อนจะเป็นแสนชัยก็ไม่คุณ ไม่ได้มีสมองที่จะวิวัฒนาการอะไรเลยไปนั่งอยู่ไหนก็ไม่มีสมองที่จะศึกษาเลยไม่จะเรียน ถ้าอย่างพระพูดตอนเช้าให้ฟังอย่างนี้ ถ้าหากมาด้วยกันก็จะหลุดทุกข์ลงมาหลวงพ่อยังจะกิน จัดเต็มเลยวันนี้นะคะ
อะไรที่
เขามองสมองเขาไป เพราะเขาเป็นไทย ไม่ใช่สมองธรรมดา เขาโกหกจากคนคนก็นั่งมอง น้อยยัง อาร์คิมิดิส ไปสำรวจสองว่ามงกุฎของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมันมีอะไรผสมรองกุฎเข้ามาในทองสวย
ทูบไม่มีเหรอ โอ้เสื้อคือสวยเธอวะเฮ้ย
เสื้อพี่ติ๋วให้เหรอคะใช่พอดีเลยเป๊ะเลยนะ
สวยเนาะพอดี สิกระโปรงอันนั้นไม่ไปตัดอ่ะ
ลืมใส่
กระโปรงอันนั้นไม่ใช่ไปตัด ฮะ
เร็วข้าวกับยายเสร็จแล้วบอก
ฮะ
ยายเสร็จแล้วบอกใส่แล้วละ
อันไหน ใส่แล้ว ใส่เสร็จแล้ว
แล้วก็สามารถเข้าเจ
นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะ วันนี้เราเจอแต่สาวสวยทุกคนเลยนะ
ที่เขากรองอะไร
ทำบุญนู่นยายใส่มาแล้วนะ
แรงโผล่ไปบาท
ย่าคำใสก็มา
ดีใจหลาย
หน้าตายก็ด้วย
ธรรมชาติ
หน้าตายก็มานะคะ
เป็นความคิด
เอาไป
นักปราชญ์โลกไม่ว่าเมืองกอก็ดีไอน์สไตน์ก็ดีหรือท่าน
เดี๋ยวไปถ่ายเอาเลย
ที่อยู่บนรถเข็นเนี่ย คนคนนี้เก่งเรียกว่าไอน์สไตน์สอนเนี่ย
สาวสวยของเรานะ
พวกนี้ปัจจุบัน
หุ่นอรชรอ่อนแอนใส่เสื้อก็สวย
เรื่อง
ใส่เสื้อเข้าสีผิวเลย
เช้าก็บอกว่า จั่วหัวข้อให้ วันนี้เราจะมาไฮไลท์ รายละเอียด ตอนนี้ก็คิดว่าจั่วหัวได้พอสมควรนิดๆหน่อยๆต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องว่าเราจะพูดเรื่องที่ว่าเข้าไปสู่หลักที่เล็กกว่าอะตอมและหลักอนุภาคเข้ามาสู่เรื่องของจิตนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะไปก็ได้ทิ้งประเด็นไว้สองสามประเด็นขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง
อ่ะปู
เมื่อกี้เนี่ยพูดถึงพระอย่างเดียวที่ว่า
มองหันเขาไม่ได้จุดธูปบ่ปู
แล้วก็ไปดำเนินบทบาทผิดกับญาติโยมเอาบทบาทไปใช้ในทางที่ผิดคิดว่าโยมจะพออกพอใจที่ไหนได้เป็นการไปกดกับแรงโยมแล้วโยมเข้ามาวัดก็เข้าสังคมเข้ามาผิด
คือบ่มีมองจุดธูป มาขอตรง ย่าคำใสก็มาค่ะ
ทีนี้
โอ้ยอาลูอะไรพลุงพลังไทยเนาะ
มาถึง
พลุงพลัง
ที่เราเคยอยู่แล้วญาติโยม
นี่ค่ะบุญข้าวสากเนาะบุญข้าวสากแต่วันนี้นะ
อย่างประชาชน ทั่วไปเนี่ย
เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเอา
เราก็เข้าใจว่านี่คือเราไปถึง
ยกให้ญาติพี่น้องที่
เข้าใจว่ามันเป็นการจูนอะไรกับเขาเข้า
เสียชีวิตไปแล้วค่ะ อุทิศบุญกุศลให้นะคะ
เรากับเขาเข้ากันเนี่ยเข้ากันได้หันหน้าเข้าหากัน
อุทิศบุญกุศลให้
คุ้นๆเห็นไหม
พ่อแม่ญาติพี่น้องอันนี้ก็คือย่าคำใสค่ะ
หันหน้าเข้าหากันเนี่ย คุ้นๆไอ้เราก็มีความเข้าใจผิดว่าไอ้ทำอย่างนั้นเป็นการที่ถึงเนื้อถึงตัวจนเรามากลายเป็นผู้ติดเสพติดไปโดยที่เราไม่รู้ว่าปูชนียบุคคลเนี่ย
อันนั้นคือไส้ลายอันค่ะ
พระกับ ครูนี่อันเดียวกันเลยนะเราพูดตามหลักอันเดียวกันแต่ต้องใช้ระเบียบเดียวเลย ไม่ได้ต้องเป็นคนสงบเสงี่ยมเป็นครูทั้งเส้นตัดเองตัดผมเส้นผม บางคนนี่ไปเข้ากับประชาชนมากจนถึงกับตัวเองถลำลึกเข้าไปเอา สมาคิดถึงครูที่สอนหนังสือตัวเองปัจจุบันเรา
ได้คำใสอะ
ย่าใส่ก็มาแสดงว่าแกยังไม่ไปจำปาดงเนาะ
ครูที่สอนอาตมาสมัย
มาแล้วละมั้ง
อาตมาไม่เคยได้เรียนถึงป.6 ชีวิตยังเสียดายหมายถึงไม่มีโรงเรียน
เอาเฮ้ย
ที่ออกมานั่นแหละมีโรงเรียนชุมชนของเขามีแล้วแหละแต่เขายังเรียนไม่ตั้งนะจนขนาด
อ๋อยายอุ่น
ปรากฏว่ามันเรียนไปเหมือนไป รับจ้าง
เฮ้ย
จนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้เรียน
ปกติเฮามาเฮากราบพระแล้วก็จุดธูปไปสิเลยสาธุเทียน
ความรู้ก็มี
เออ เขาไม่ได้แต่งใบให้จุด
ครูคนนี้
อ๋อบอก
ก็ถูกแต่ก็ถูกคน
เอาไปกราบชื่อๆเนาะ
แม่น
โอเค
เพราะว่ามันไม่มีที่ให้จุดเลยยาย
นี่ก็เพราะมีความเข้าใจผิดว่าจะ
แต่ก่อนมันก็มีที่ให้จุดอยู่ตรงนู้นน่ะ
การที่เราจะเข้าสังคมโดยไม่ประมาท
เหรอ เดี๋ยวไปกราบ
บางคนเถียงเลย
อ้าวนึกว่าแต่น้องพลอยพี่เบนกับพี่แพรดำเข้ามา โอ้
ท่านไม่
ยพลอยบอกว่า
พูดเป็นภาษา
แม่พี่บอกว่าไงนะพลอยไม่ใช่แต่น้องพลอยพอน้องพลอยเหรอพี่เบนกับพี่แพรดำเป็นสาวแล้วไม่มาวะ
แต่
ก็มาทำบุญสักวันเนาะเพราะว่าพลอยบอกว่านี่นะ ครูบอกว่า
ไปสวด
ให้ไปเอาห่อข้าวสากไปก่อนไม่ได้บอกแม่ว่าให้ไปทำบุญใส่บาตรให้ไปเอาห่อข้าวสากแล้วค่อยมา
มันไม่สำคัญ
โอ้ยพลอยเอ๋ย
สังคมแปลว่าไปด้วยกัน สังตัวนี้แปลว่า
นี่นะคะเนาะ
ของ
นี้คุณครูก็อนุญาตนะคะ ให้มาทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สักวันนะคะ FC เนาะ
ไปได้หมด
ยายอุ่น
รู้ไหมว่าเขาทำเห็ดฟางเขาทำอะไร สังคมของเห็ดฟางคืออะไร สังคมของเห็ดนางรม
ยายอุ่น
เขาขี่เลื่อยซึ่งเป็นยาง ขี่เลื่อยยางมาจากฟางเนี่ยแล้วก็มียิปซัมกี่ส่วน
ยายอุ่นย่าคำใส
มีแป้งขาวกี่
ออนไลน์
แม่พีกระโปรงอันนั้นนี่วะ
ส่วน ใส่ผสมกันไปแล้วคนผสมไปไปแล้ว
กระโปรงที่ว่ามันยาวเขาบอกจะตัดหรอบอก
เอาไปนึ่ง
ไหน
แล้วเอามาเผาไฟเย็นแล้วก็มีการฟอกมีการลดน้ำกี่วันมันส่วนของมัน
ของพี่ติว ที่คอยบอกว่าถ้ามันยาวก็ตัดลง
แล้ว
อันนี้แหละ
สีชมพูอ่ะ กันการน่ะ
อ๋อ นั้นนะมันอันนั้นก็เลยไม่ใส่มันแกะ
ได้ทำ
มันเว้าโพดเขาก็เลยเดี๋ยวเขาว่าแต่งตัวมาวัดไม่สวย
ต่าง
แต่มันสวยนะสีนั้นน่ะ
อุ้ยอันนั้นก็ใส่ไปวัดเลยมันเป็นกระโปรงไหม
ลงเรื่องนี้เรื่องสังคม
ถ่ายนะตายครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ยายรอง
มันเป็นสังคมอะไรแปลว่าไปด้วยกันถ้ามันขาดองค์ประกอบมันก็ชำรุดไป
เอาป้าถ่ายเขา
แต่พวกเรานั่งอยู่ได้เห็นไหม เพราะเรามีลมตอนนี้ถ้าเราไม่มีลมเรานั่งไม่ได้ เขาเรียกว่าคนอัมพาตพาตเป็นภาษาบาลีมาจากคำว่าวาตะแต่ภาษาบาลีทุกคำ
ไปโมบุญละบอกเหรอ
โม่แล้วได้เฮา
โอ้เจ้าไปโมบุญก่อนค่ะ
เป็นนิพพาน อัมวาตก็เป็นอัมพาต อัมมะตัวนี้แปลว่าไม่
บ่ได้เอา
วาตะแปลว่าไม่มีลมที่เราเดินไปเดินมาได้
พอดีไปโมบุญอยู่เป็ดนะ
หมายบอกเลยมึงมา
เอาใครให้พรเจ้าตี เจ้าบอกให้พร
เดี๋ยวจะมาจะบอกว่า
เอาเลยเจ้าเอาเลยพ่อน
เอาเลยมันยังอะไร
ว้ายเจ้า แม่
เออวางเอาเลย
ได้ทั้งนั้น เพื่อว่าตายว่างหนึ่งน่ะ
จักอยู่บ้านเลย
ขนาดไปต้องการเนี่ย
จะเพื่อ
มีได้ยินข่าว
ผู้บ่าวนั่นกันแซ่
ได้ยินเขาให้ไม่เสียค่ะ
ผมเคยบอกเลยว่าอีถามว่าถามเลยนะแซ่
แดนกาใส
มันไม่มีประโยชน์อะไรทำอะไร
แดนแดน
เรา
เจ็บเปียก
บอกว่ากินนี่ จับขึง
วะ
เอาไป
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องการ นะคะวันนี้ก็มาทำบุญ
แน่ค่ะแฟนผู้ใหญ่อะ แฟนผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แม่ผู้ใหญ่ไม่มา
แม่ผู้ใหญ่ไม่มา พระอาจารย์บุญมามา
แม่ผู้ใหญ่ติดราชการครับ
เป็นตัวของเราเองเราต้องทำตามที่พระเจ้าสั่งสอนเราเป็นชาว
แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผู้ใหญ่ติดราชการใช่ไหมโอเค stop แลน
อบรมเด้อไป
พระเจ้า